ครับผมสวัสดีครับสมาชิกเป็นกับเต็งประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวในนั้นนะครับคนอื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่ม ไลน์ Square add ไลน์มาที่เลท ที ดี เจ็ดแปดเก้าข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลนะครับมวยเน้นกีฬาหนึ่งในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยหนึ่งคู่ในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับแข่งเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมเยอรมนีกับเนเธอร์แลนด์นะครับ ทั้งสองทีมล่าสุดเจอกันก็เจ้าไปที่สองประตูต่อสอง มาดูผลงานฟอร์มสามนัด ในรายการนี้นะครับมาดูฝั่งเจ้าบ้านเยอรมนีเอาชนะบอสเนีย สองหนึ่ง เสมอเนเธอร์แลนด์ สองสอง แล้วก็ชนะฮังการีไปห้าประตูต่อศูนย์ มาฝั่งมาฝั่งทีมเยือนเนเธอร์แลนด์บ้างนะครับผมก็เสมอฮังการีหนึ่งหนึ่งนะครับ เสมอเยอรมัน สองสอง แล้วก็ชนะบอสเนียไปห้าประตูต่อสอง ทั้งสองทีมดูจากผลงานการเจอกันก็ค่อนข้างจะสูสีจะหนักไปทางเสมอมากกว่านะครับ ก็ราคามาที่ทีมเจ้าบ้านเยอรมนีต่อในราคาครึ่งลูกแน่นอนครับเกมนี้เยอรมนีได้เปรียบเตะในบ้านนะครับแล้วก็ชุด นี่จะเป็นสายเลือดใหม่นะครับผมเกมรุกค่อนข้างจะดุดันนะครับแต่อย่างเนเธอร์แลนด์นะครับช่วงนี้ถือว่าฟอร์มไม่ดีสองนัดล่าสุดเสมอไปทั้งสองเกมผมว่าบอลคู่นี้นะครับเยอรมันได้เปรียบนะครับเกมรุกดูดีกว่า ผมมองว่าชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มั่นใจบอลต่อครับต่อเยอรมนีในราคาครึ่งลูกผมมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับฝากชมที่กดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ